สมมติว่า อันนี้ทำไมเป็นไข่อยู่เลยทำไมไม่ออกมาอยู่เลย
อ่า อ่า ต่อไป
ว่า
ทำไมนะ
อันนี้ทำไมเป็นขวดทำไมไม่เป็นกล่อง
นั่นน่ะสิ
แล้วยังไงต่อ
ทำไมอันนี้มันเป็นนมทำไมอันนี้มันกินได้ทำไม
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
ทำไมอะคะ
แล้วก็อันนี้ก็มาต่อ ทำไมฉัน
แต่งหน้ากัน
เธอมันอาหารมันเรียบร้อยจังทำไมเนี่ย
ทำไมนะ นั่นน่ะสิ
ว่า
ทำไมครับบีน่า
แล้วก็คนนี้ก็มาต่อ อ้าวทำไมเยอะจัง แล้วก็หมูก็มาติ แล้วก็มาถาม
ตรงนี้ป่านนี้เราได้ฉีดหน้าเรียบร้อยแล้ว
เธอ นี่ทำไมมาเล่นแกมจัง ทำไมก็
ป่านนี้แวะไปป้าแจ๋วแล้วก็ฉีดให้ เอาเข้าแดง
ทำไมเธออ้วนใหญ่แล้วก็
ได้เลยพี่เอา
ยาวคือลงมาเลยอ่ะ
เจ็บที่ยังไง
อ้าว ทำไมเป็นร้องเพลงแบบนั้น
เราไปฉีดสิวไง เดี๋ยวที่อยู่แถวนั้นพอดี
คือจะให้ลูกเอาเข้าก่อน
วาง ใช่ไหม
แล้วก็คนนี้ก็มาต่อ
อืม
เอาเลย
อ้าวทำไมเยอะจัง
แต่เมื่อกี้นี่ไม่รู้เนาะ กินข้าวพี่แจ๋ว
ทำไมผลไม้เยอะจัง
ก็ออกมา
เดี๋ยวมา
แวะเข้าซอยตรงนั้นอะนี่นิวอ่ะ
อันนี้ก็มา
แล้วก็เดินมาเจาะสิวนิดนึง
อ้าวทำไมเยอะจังเลยอ้าวทำไม ฉัน มีอันนี้วางด้วยทำไมมีผลแล้วก็อันนี้วางได้อ้าวเพราะว่าเธอตัวเล็กไง
ไม่